รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เพราะเรื่องการเกษตร ต้องทำให้รู้ ต้องดูให้เป็น และนี่คือ เกษตรไทยไอดอล สวัสดีครับพบกับรายการเกษตรไทยไอดอล เกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้นะครับเขาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแต่ก็สามารถทำการเกษตรแบบผสมผสานได้ทั้งปลูกผักผลไม้ปศุสัตว์ประมงโอ้ยอะไรมันจะเยอะขนาดนั้นแรกๆก็ทำอยู่พื้นที่ข้างๆบ้านของตัวเองไปไปมาๆก็เริ่มกระจายไปตามจุดต่างๆของหมู่บ้านและตอนนี้ฮะขยายออกไปนอกหมู่บ้านเลยทีเดียวเขาทำได้ยังไงผมว่าอย่ารอช้าครับตามไปดูกันเลยดีกว่าครับโอ้โหเฮ้ย เฮ้ย ขนาดนี้เลยเหรอ
นึกอยากกินอะไรทีแรกก็ปลูกพอเหลือกินเราก็เก็บไปขายเหมือนกับจัดสรรพื้นที่เล็กน้อยให้มีประโยชน์มากที่สุดมีแต่สวนผักสวนครัวคนอื่นเขาเห็นเขาก็ทำตามเราก็ทำให้หมู่บ้านของเรามีความสุข
พี่ตรีชาตรีตรงเจริญทรัพย์เกษตรไทยไอดอลของเราใช้พื้นที่ว่างในหมู่บ้านจัดสรรสร้างสวนเกษตรผสมผสานขึ้นมาไม่ได้ปลูกกันเล่นๆแต่ได้เก็บได้กินได้ขายกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยทีเดียวล่ะครับ พี่ตรีครับในหมู่บ้านเนี่ยความรู้สึกแรกที่เข้ามาเลยปลูกผักขายกันได้ด้วยหรืออย่างนี้ทำมานานแล้วยังฮะ
ผมทำมาตั้งเริ่มมาซื้อบ้านก็ประมาณเจ็ดปีแล้วครับ
คือเป็นคนชอบปลูกผักมาตั้งแต่กำเนิดเลยไหมฮะ
ใช่แต่ก่อนกำเนิดตอนเป็นหนุ่มก็ปลูก
ฮะ
แล้วก็ไปขายก็นึกว่าจะเลิกพอมีครอบครัวก็กลับมาปลูกอีกพอดีแม่เขาบอกมาอยู่ใกล้ๆกันแถวนี้เขามีที่พอย้ายมาอยู่นี่เอ๊ะที่ว่างข้างๆเขาก็บอกขายที่ผมก็เลยเอาวะปลูกอะไรที่คือผ่อนตัวมันเอง
ปลูกผักผ่อนที่ แล้วพื้นที่ไม่ได้เยอะอย่างนี้ปลูกอะไรก่อนละพี่
เป็นผักแบบยิ่งตัดยิ่งแตกเห็นชะอมเป็นหลัก
เออ อืมอืม
ก็เอาชะอมก่อนเลยลงชะอมไปสี่ร้อย
ชะอมปลูกไว้ล้อมพื้นที่ทั้งบ้านและสวน
วันหนึ่งก็ได้ประมาณสามสิบกรัมขายกรัมละสิบบาท
อืม
มันก็ได้สามร้อยแล้ว
ในสวนก็มีพริกดอกแคนอกจากนี้ลูกค้าอยากได้ผักอะไรพี่ตรีก็จะปลูกให้
พอไปขายคนอีสานเยอะเขาบอกเอาผักไอ้นี่มาขายพอก็ถามเราก็ไปซื้อมา
ซื้อมาปลูกเลยผักนั้นคือผัก
พวกผักเม็กของบ้านเราอ่ะ
ใส่เลย
มีหมดทางอีสานเรา
จนเดี๋ยวนี้
แต่ที่พี่ตรีปลูกครอบคลุมสวนแห่งนี้เลยก็คือ
พอมาช่วงนั้นมะนาวแพงปลูกมะนาวคือเราไม่ต้องไปทำอะไรมาก
โอ้โหมะนาวนี่กี่ต้นนะพี่
ตรงนี้ประมาณร้อย
โอ้โห
โอ้โห มะนาวแป้นลูกใหญ่เปลือกบางน้ำเยอะของพี่ตรีเขาล่ะครับ
ขายครับตอนนี้มันถูกลูกละสองบาทไปขายหน้าร้าน
แล้วตอนมันแพงๆอ่ะ
แพงๆลูกละสิบบาท
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
มะนาวพอราคาดีก็ขายราคาตกก็มาแปรรูปทำทั้งน้ำมะนาวคั้นสดขายยกขวดแล้วก็ทำน้ำยาล้างจานโอ้ยสบายสบายกันไป
ดินที่อยู่ข้างบ้านมันก็ไม่ใช่ดินเพื่อที่จะทำการเกษตรตั้งแต่แรกถูกไหม
ใช่เป็นดิน
มันก็เป็นดินเหมือนดินถมอะ
ดินเขา
มีหินเป็นกรวดมันปลูกขึ้นด้วยเหรอฮะ
ขึ้นดิ นี่ละปุ๋ยทำให้ดินดี
นี่คือเศษผักนี่คือจากที่เราคัดขายตอนเช้า
ใช่
แล้วก็มาทิ้งตามโคนต้นไม้ต่างๆ
ใช่แล้วก็บางทีเก็บจากตลาดมาเราก็เก็บมาทิ้งเหมือนกัน
เท่ากับว่าเราทำปุ๋ยพืชสดใช้ไปเลย
ใช่ครับเวลาเราปลูกแล้วก็เอาขี้งัวขี้ไก่อะไรเงี้ย
ฮะ
เราก็ซื้อมามั่งแต่ตอนนี้ก็ซื้อน้อยเพราะเราทำเลี้ยงเองด้วยผลไม้แม่บ้านอยากกินเราไปซื้อเออกับแพงเอามาฝังมั่งซื้อทุเรียนเงาะ
ฮะ เออ เออ
ลองกอง
ครับ
มังคุด
ครับ
มีหมด
ไอ้ที่มีเนี่ยมีต้นแล้วมีลูกไหม
ลำไย มีครับได้ขายแล้วปีนี้ ก็มีนี่ลำไย
โอ้ยนี่พันธุ์อะไรอ่ะพี่
เขาบอกอีดอดอไม่ดอก็ไม่รู้อ่ะ
บางทีเขาก็ราดส่งราดสารของพี่นี่ต้องราดสารกันไหม
อันนี้ไม่ไม่ได้ลาดถ้าลาดมันจะออกเสมอหมดนี่มัน
อ๋อ
มั่งมั่งอะไรของมันก็ไม่รู้ใช่
มีมั่งไม่มีมั่งตามมีตามเกิดของมันไปแต่ลูกมันออก
ใช่ ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเอาเอาทั้งพวงเลยเหรอ
ครับต้องโชว์ทั้งพวง
นอกจากลำไยพี่ตรีก็ยังมีมะละกอละมุดเงาะทุเรียน <laughs> เอาเป็นว่าถ้าเหลือที่พี่เขาปลูกหมดแล้วครับ
ปลูกกี่ต้นปลูก
อย่างละสองต้นสามต้นแล้วแต่
ได้ขายด้วย
ครับเนื้อที่อยู่แค่นั้นน่ะแค่ร้อยแปดสิบเอง
ร้อยแปดสิบตารางวา
ครับ
เฮ้ยยังยังไม่หมดปลูกผักผลไม้ไม่พอขอเลี้ยงสัตว์กับเขาซะหน่อยหมูเป็ดไก่มาหมดเลยครับงานนี้
นี่คือไก่พระราชทานที่เขาปลดอายุแล้วตอนถวายในหลวงเราเอามาเลี้ยงได้แต่เราไม่ฆ่า
แต่เขายังไข่อยู่
ไข่เนี่ยครับ
และมือผมก็มีของกินเต็มไปหมดแล้วผมว่าผมเก็บไข่เป็นเรื่องเวลาดีกว่าครับผม
ไข่ตลาดแผงละร้อยของเราขายได้ร้อยยี่เพราะของเราอินทรีย์ลูกค้าก็ถามพอเอาไปกินครั้งอุ้ยไข่แดงจังแต่นี้ก็ก็ถามแหละ
อ่า
สั่งจองก็มี
แม้แต่สัตว์ในน้ำพี่เขาก็เลี้ยงนะครับจะเป็นอะไรไปดูกันเลย
ก่อนเป็นสวนมะนาว ทำบ่อที่หลัง ครับ
อันนี้คือ
ก็บ่อกุ้งแต่มีหอยเชอรี่ด้วยมันเลี้ยงด้วยกันได้
เอาเหรอ
ครับ
อาหารกุ้งคืออะไร
เนี่ยครับอาหารกุ้ง
ฮะ
นี่เห็นไหมมันกินแหว่งแหว่งแหว่งเนี่ยทั้งนั้นเลย
มันคืออะไรครับนี่จอกอะไร
จอกหูหนู
กุ้งก็กินอันนี้
ครับ
หอยก็กินอันนี้เอาเหรอส่วนนี้หอยหอยนี่โลละหกสิบเลยเหรอพี่
ครับ เขาซื้อกันโลละหกสิบ
โลหกสิบนี่คืออย่างเงี้ยไปหกสิบบาทเลย
ใช่
โอ้โหเฮ้ย
แม่เป้ง
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยครับคิดดูว่าตัวหนึ่งก็ประมาณขีดหนึ่ง
สิบตัวหกสิบบาท
ใช่
อันเนี้ยตัวละหกบาท
ใช่
โอ้โหไม่ธรรมดาหอยเชอรี่กิโลละหกสิบบาทราคาเท่ากับหอยขมที่เลี้ยงไว้ในบ้านเหมือนกัน
มันมีเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่ไปหมดเลยอะพี่
เห็นเขาเลี้ยงอะไรกุ้งกล้ามแดงดีเราก็เอา
เออ
ก็ไปศึกษากับอาจารย์ประทีปมายิ้มเป็นนายกสมาคมกุ้งกล้ามแดงตอนนี้
ศิษย์มีครู
ครับ ขโมยวิชาด้วยเขามีอะไรบางทีก็ดึงเอา
เออ
บ้านเราไม่มีหาแอบแอบ
อันนี้บอกเขาปะ
บอกที่หลังเอามาแล้ว
บ่อน้ำที่เต็มไปด้วยจอกหูหนูอาหารชั้นดีของ
กุ้งกล้ามแดงปลาสลิด
สิ่งมีชีวิตในน้ำเนี่ยกินอันเนี้ย
ใช่
ไม่ต้องให้อาหาร
ไม่ต้องทั้งปีปล่อยอย่างนี้ธรรมชาติวัสดุ
อ๋ออ๋อเหรอไม่ต้องให้อาหารจมอะไรเขาอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ต้องเลยปีใหม่ทิ้งอะไรลูกๆกลับมาก็ดักมาต้มกัน <laughs> มาไม่บอกลืมมางั้นจะดักไว้ให้ชิมเนี่ย
เออ จริงเหรอเย็นนี้เลยไหมล่ะ
<laughs> ลองไปงมดู
พี่พี่พูดเล่นผมเอาจริงนะ
เอาจริง
อ่าเอานะ
<laughs> ครับถ้ามันหนีบอย่าร้อง
เฮ้ย
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น
เฮ้ยดีปะเนี่ย
หรือมันอาจได้กินนึกว่าอาหารมันก็ได้
โอ้พี่อยากขู่ดิ
<laughs> ตรงกลางครับตรงนี้มันล่อง เจอหอยไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย จับลำบากอะไรขนาดนี้เหรอกุ้งกล้ามแดงเนี่ย
ไม่ลำบากครับมีเครื่องมือถ้าเราจะกินคือเราดักไว้ <laughs> เอาละอันนี้ให้ทดลอง
ฮะ เออมีอุปกรณ์ก็ไม่บอกกัน
<laughs> นี่คือไอ้โง่
ไอ้โง่นี่คือไอ้นี่หรือไอ้นี่
ไอ้นี่โง่
อ๋อคือพี่ทำร่องไว้เพื่อวาง
ครับ
วางเจ้านี่ด้วย
ใช่
เออก็จะบอกว่าตรงนี้มันเป็นร่อง
กุ้งเนี่ยโง่มันเข้า
เหมือนพี่เขาพูดถึงเราไงไม่รู้อะ
<laughs> เอาเหยื่อเขาครับจะหอมหวาน
อะไรอะ
ปลาร้า
ปลา อืมของแท้ก็มากันเป็นตอนอย่างนี้เลยนะฮะ
เอาหย่อนเข้าไปเลย
คือล้วงเข้าไปเลย
ครับ เนี่ยล้วงโยนเข้าไปเลย
ระหว่างรอดักกุ้งด้วยไอ้โง่ผมก็มีงานที่ต้องช่วยพี่ตรีตรงพื้นที่ขยายนอกเขตของหมู่บ้านเขาละครับ
ตอนนี้เจ้าของที่เขาปลูกมันอ่ะพอถอนมันผมก็บอกผมขอเช่าเขาหน่อยผมจะปลูกผักเขาก็เลยบอกว่าเอางั้นไม่ต้องเช่าหรอกให้ปลูกไปเถอะจะเอาสักแค่ไหนผมบอกของานเดียวพอให้เสร็จเขาเห็นเราทำป่าตรงนู้นทำป่าเตียนงั้นปลูกไปเลยเอาจะปลูกอะไรปลูกไป
พื้นที่ตรงนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นไร่มันก่อนแล้วเราค่อยลุกคืบจากหนึ่งงานจะเป็นหนึ่งไร่
ใช่ <laughs>
<laughs> วันนี้มาปลูกอะไรครับพี่
ปลูกผักชี
นี่ ผักชีแล้วต้องเตรียมแปลงอะไรยังไงฮะ
ก็คาดเลี่ยมๆแบบนี้ครับ
อันนี้ยังทำไม่เสร็จเลย
ยังเมื่อเช้าทำหน่อยมาก่อน
อ้าวแล้วยังไงฮะ
ไม่รู้จะลองไหม
<laughs> จะใช้ใช่ไหม
ครับ
<laughs> อย่างนี้นะ
นั่นแหละ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ไหวไหมไหวไหม
ไหวแล้วก็ฝาดให้มันเรียบๆ ฝั่งนู้นให้มันเสมอกันถ้าทำสวยได้แบบนี้ก็ผ่าน ดูแล้วมันจะไม่รอด
โอ้ เอาเลยฮะ เออว่ามันเรียบขึ้นเยอะเลยอะ
จบ
จบ ทีนี้เวลาโรยฮะผมสงสัยมากๆเลยเมล็ดเนี่ยเขาไม่ต้องแช่น้ำเลยเหรอฮะ
ไม่ต้องครับ พอเราโรยเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราเอาควางปิดขี้ไก่โรยเราก็รดน้ำเลย
ครับผมเทคนิควิธีการยังไงฮะ
โรยเราก็ กำเราก็มองเราก็ใส่ไปเลยนี่เราก็กะถูก
ครับผม
มันมองเห็นหรือเปล่า
ไม่เห็น
แล้วมันจะทิ้งไปเลย
<laughs> เห็นเห็นผมมองเห็น อ่า อ่า อ่า
ตรงนู้นเลยหัวหัว
คลุมด้วยฟางตามด้วยปุ๋ยขี้ไก่ที่เลี้ยงในสวนว่าแต่
เป็นแผ่นนี้ทำยังไงฮะ
ทำแบบนี้ครับ <laughs>
เป็นแผ่นก็ไม่ต้องโรยตรงนี้คนข้ามไปนู่นเลยแค่นั้น
ครับ
เอาไป เออบอกผมสิครับบอกผมเออให้ถั่ว มันก็โรยอย่างนี้นะฮะ
รดน้ำก็เป็นอันเสร็จพิธี พื้นที่ขยายตรงนี้พี่ตรีจะหมุนเวียนแปลงปลูกเพื่อกันโรคและแมลงรบกวนมีทั้งผักชีผักบุ้งถั่วลิสงกะเพราต้นหอมกุ้ยช่ายโอ้ยสารพัดผัก และทุกวันนี้เพื่อนบ้านก็หันมาปลูกกลายเป็นกลุ่มส่งผักขายสร้างรายได้สร้างรอยยิ้มกันทั่วหน้า กลับมาที่บ่อกุ้งมื้อเย็นถ้าจะมาซะแล้วล่ะครับ <laughs> สุดยอดเลยพี่ตรี
คือแต่ก่อนผมเป็นเบาหวานใหม่ๆไปหาหมอ
อืม
หมอบอกให้วิ่งให้อะไรพอเรามามีพวกการเกษตร
อืม
ออกกำลังเราก็สบาย
อืม อืม
ไม่ต้องไปวิ่งคือออกกำลังแล้วได้ตังค์
อืม วิถีเกษตรนำพาชีวิตเป็นสุขทั้งร่างกายและจิตใจกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เต็มใจอย่างยิ่งครับที่จะบอกว่าพี่ตรีชาตรีตรงเจริญทรัพย์คือเกษตรไทยไอดอลของเรา
รับไปเลยครับพี่ป้ายเกษตรไทยไอดอลครับ
ในวันนี้ล่ะครับพี
ครับผม
่